บริษัทฟู้ดโปรเจกต์สยามจัดกิจกรรมเจแปนนิสวากิวอินเวสเนร์สไตล์วากิวญี่ปุ่นสัมผัสใหม่สไตล์ตะวันตกณนะร้านกิสดาสเต็กเฮาส์ถนนประชาอุทิศกรุงเทพบริษัทฟู้ดโปรเจกต์สยามจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายวัตถุดิบอาหารคุณภาพพรีเมียมนานาชาติจัดกิจกรรม Japanese Wagyu in Western Style Wagyu ญี่ปุ่นสัมผัสใหม่สไตล์ตะวันตกภายใต้โครงการสนับสนุนการใช้สินค้าอาหารนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นร่วมกับผู้นำเข้าในประเทศไทยประจำปีงบประมาณ2 5 6 7 Japan Premium Food สัมผัสความอร่อยแบบญี่ปุ่นแท้โดยเจโทรกรุงเทพ ด,ะะดิฉันเป็นตัวแทนจากบริษัทฟู้ดโปรเจกต์สยามจำกัดนะคะในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็มีความยินดีนะคะที่ได้ร่วมโครงการดีๆกับทางเจทอกรุงเทพนะคะซึ่งเป้าหมายหลกักในการจัดงานครั้งนี้นะคะก็คือว่าทางฟู้ดโปรเจกต์สยามนะคะ,ะเรานำเข้าและจัดจำหน่ายวัตถุดิบอาหารพรีเมียมจากนานาประเทศอยู่แล้วนะคะทีนี้เนี่ยเรื่องของวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเป็นที่นิยมในประเทศไทยมาช้านาน รวมถึงในเรื่องของเทรนด์และแนวโน้มต่างๆเนี่ยก็ยังดีอย่างต่อเนื่องนะคะจึงไม่แปลกใจเลยนะคะที่ทางฟู้ดโปรเจกต์สยามเนี่ยมีลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะคะแล้วก็มีลูกค้าหลากหลายช่องทางมากๆเลยนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะเราก็เลยคัดเลือกค่ะว่าจะนําวัตถุดิบอาหารอะไใที่จะ นำมาสร้างสรรค์ในงานครั้งนี้นะคะเราก็เลยเลือกเนื้อวากิวจากญี่ปุ่นนะคะเพราะเนื่องจากว่าตลาดในประเทศไทยเองนะคะเนื้อวากิวหรือเนื้อพรีเมียมนะคะเป็นที่นิยมนะคะเนื้อพรีเมียมเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะทั่วโลกจะให้การยอมรับกับเนื้อวากิวจากญี่ปุ่นนะคะดังนั้นจึงเป็นเหตุให้นะคะทีมงานของเราเนี่ยก็คิดว่าเอะเนื้อวากิวญี่ปุ่นนอกจากที่เราเห็นว่ามี เมนูต่างๆที่เกี่ยวกับชาบูสุกี้นะคะแล้วก็ปิ้งย่างเนี่ยมันจะมีอะไรอย่างอื่นที่เราจะร่วมโปรโมทให้อีกไหมรวมถึงเป็นเมนูที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับร้านค้าอื่นๆด้วยนะคะเราก็เลยเลือกที่จะคิดว่าเอ๊ะถ,ถ้าเกิดเราคิดเป็นสไตล์เจแปนนิสวา w ิวอินเวสเทอร์นสไตล์ Style, นะคะก็คือเอาเนื้อวา g ิวเนี่ยไปทำเมนูของ ภาคตะวันตกบ้างนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะเราก็เลยเลือกเฟ้นหานะคะว่าสถานที่เอ่ยเชฟที่มีความชํานาญในด้านนี้เอ่ยนะคะก็เลยมาพบกับเชฟกฤษดานะคะที่กิษดาสเต็กเฮาส์แห่งนี้นะคะแล้วก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะก็คือว่าเชฟเองเนี่ยมีความตั้งใจในการที่จะรังสรรค์สุดยอดเมนูนะคะเพื่อเป็นเ,เขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ธุรกิจร้านอาหารด้วยนะคะว่าเนื้อวากิวเองเนี่ยถ้าเราดูจากต้นทุนแล้วเนี่ยนะคะถึงมันจะแพงแต่เราสามารถที่จะใช้ได้แบบเต็มที่เลยจริงๆนะคะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะรวมถึงทั้งลูกค้าเราก็สื่อมวลชนนะคะที่ให้การสนับสนุนมาในงานท้งนี้ค่ะคืออย่างนี้ค่ะเนื้อวากิวเนี่ยนะคะมีเยอะมากที่นําเข้ามาหรือเนื้อวากิวที่ลูกค้าเนี่ยจะซิรวนว่าเอ๊ะมันแท้หรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าแล้วราคามสูงแต่ถ้าวางใจได้เลยค่ะว่าถ้าซื้อจากฟู้ดโปรเจกต์สยามเนี่ย มาจากแหล่งที่เราคัดเลือกอย่างพิถีพิถันนะคะจากญี่ปุ่นนะคะพร้อมเซอร์ิฟิเคต่างๆนะคะเรียกว่าคำนึงถึงในเรื่องของคุณภาพตั้งแต่ต้นทางนะคะมาจนถึงมือของผู้ประกอบการเลยทีเดียวนะคะซึ่งนอกจากนี้เนี่ยนะคะแหล่งที่เราเลี้ยงวัวต่างๆเนี่ยนะคะจากญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็เลือกแหล่งที่เลี้ยงได้อย่างตรงตามที่ เป็นสเปคที่มีมาช้านานนะคะอย่างเช่นทุ่งนะคะบา,บางที่เนี่ยก็จะเลี้ยงด้วยเบียนะคะเปิดเพลงให้ฟังด้วยหือแบบนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไปเยี่ยมฟาร์มที่เขาเลี้ยงวัวเลยทีเดียวค่ะดังนั้นนะคะจึงตอบคําถามว่าทําไมถึงต้องเลือกซื้อเนื้อวากิวญี่ปุ่นแท้ๆจากฟ้ตโปรเจกต์สยามค่ะโอ้อันนี้เนี่ยนะคะจะบอกได้เลยว่ามีแนวโน้มที่เติบโตนะคะถึงแม้ว่า,าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเนี่ยแต่ว่าวัตถุดิบอาหารพรีเมียมนะคะ พรีเมียมจากญี่ปุ่นเนี่ยที่ขายในราคาที่สูงแล้วก็คนที่อยากจะใช้ประสบการณ์ในเรื่องของการรับประทานอาหารญี่ปุ่นที่มาจากญี่ปุ่นแท้เนี่ยนะคะยังไงก็ยังเติบโตได้อีกค่ะค่ะด้วยรูปแบบธุรกิจของ Food Project ์สยามนะคะเราเป็นผู้นําเข้าแล้วก็เป็นผู้จัดจําหน่ายด้วยนะคะดังนั้นบทบาทหนึ่งนะคะเราก็เลยมีม,มีการไปคัดสรรน,นะคะ,ะวัตถุดิบอาหารจากนานานชาติทั่วโลกเลยนะคะ แล้วเราก็ติดต่อเพื่อจะนําเข้ามานะคะหรือเป็นตัวแทนจําหน่ายนะคะซึ่งเรามีตัวเราเป็นตัวแทนจําหน่ายกับแบรนด์ดังๆนะคะทั้งยุโรปนะคะแล้วก็ทั้งเอเชียนะคะนอกจากนี้นะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือว่าเ,เรานะคะมีลูกค้าอยู่ในมือ ทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะคะธุรกิจที่เป็นพัตตาคารคาเฟ่นะคะหรือแม้แต่ช่องทางบ o อตเดอรเทรดก็ตามนะคะตรงนี้เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะสนับสนุนได้ทุกๆช่องทางเพราะว่าฟ้ดโปรเจกต์สยามเนี่ยนะคะเราเนี่ยให้บริการ365วันแล้วนอกจากนี้นะคะเรายังเป็นบริษัทที่มีสาขาเนี่ยนะคะทุกๆมุมของประเทศไทยเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ภาคเหนือเลยนะคะก็จะมีเชียงใหม่นะคะภาคตะวนันออกเฉียงเหนือนะคะแล้วก็มีขอนแก่นนะคะ แล้วเราก็มีที่ภาคตะวันออกนะคะเราก็มีส่วนของภาคใต้นะคะภาคใต้เนี่ยแบ่งออกมาเป็นสุขุยนะคะแล้วก็ภูเก็ตนะคะซึ่งทุกท่านก็ทราบดีอยู่ว่าภูเก็ตเนี่ยาการเติบโตทางธุรกิจร้านอาหารเนี่ยก็สูงนะคะนอกจากนี้นะคะเรายังมีฮับค่ะฮับที่สามารถที่จะกระจายได้อีกนะคะนอกจากสาขาแล้วนะคะเราก็จะมีฮับที่นครสวรรค์นะคะฮับที่ระยองนะคะแล้วเร็วๆนี้ก็จะมีฮับที่หัวหินด้วยนะคะ ถ้าธุรกิจร้านอาหารที่ต้องการจะซื้อเนี่ยนะคะสามารถที่จะติดต่อมาได้ที่บริษัทนะคะทาง w w w foodproject.co.th นะคะหรือว่าทักมาที่ Line อ f ฟ i ิ i ชีลยลนะคะซึ่งเรามี Line Official คือ @foodproject สยามนะคะซึ่งเราจะมีทีมงานที่ตอบคำถามอยู่ตลอดนะคะเพราะว่าเราให้บริการ365วันนะคะนอกจากนี้ยังสามารถที่จะ,ะโทรเข้ามาที่บริษัทก็ได้ด้วยนะคะคะคือถ้านึกถึงเนื้อวากิวที่มาจากญี่ปุ่นแท้นะคะ อยากให้นึกถึงฟู้ดโปรเจกต์สยามเป็นที่แรกๆเลยนะคะเพราะว่าเราการันตีว่าเราเนี่ยนำเข้าเนื้อวากิวจากญี่ปุ่นแท้นะคะแล้วเราก็เก็บหรือว่าคงคุณภาพหรือแม้แต่ความสดความสะอาดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะไว้วางใจได้เลยค่ะตอนแรกก็ขอขอบคุณฟู้ดโปรเจกต์นะครับที่ที่ให้เกียรติผมแต่จริงๆแล้วเนื้อวากิวกับผมเนี่ยเจอกันมาตั้งแต่ผมเปิดร้านปีแรกๆะตอนนั้น 13ปีที่แล้วก็วเริ่มรู้จักเนื้อวาเกียวกับพ่าฟูด้ดโปรเจกต์นี่แหละครับนำฮากตาตะวาเกิวมาให้ผม mm hmm. แล้วก็บอกว่าเชฟลองมาทำสเต็กดูผม mm hmm. ก็เออไม่เป็นไร mm hmm. เดี๋ยวลองลองดูแต่จริงๆ mm hmm. เราอยากสร้างมูลค่าของสเต็กหนึ่งจานเราอะ mm hmm. เพราะว่าเราคิดว่าการการการค้าขายเหมือนการปลูกต้นไม้ ถ้าเราปลูกผักคีปลูกถั่วงอกเราได้กินทุกวันแต่มันได้น้อยเราเลยคิดว่าหากตะมันเป็นขนุนถ้ามันออกมาเราจะาขายได้เงินเยอะก็เหมือนกันครับเราผัดสปาเกตตี้สามจานสิบจานแต่ถ้าขายวาเกิวจานเดียวเราก็ไม่หนื่ยก็เลยทําให้เรานําอัตุดิตัวนี้มาใช้จากนั้นก็พัฒนาเรื่อยๆในสิ่งที่เราชอบแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาตัวตนเราเข้าไปใส่ก่อนเพราะไม่งั้นเราจะไม่มีความแตกต่างจากร้านอื่นอ๋อ เคล็ดลับอันแรกเลยนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นใช้ไหมครับสําหรับเชฟทุกคนกินมันก่อนครับกินเพื่อให้รู้รสชาติดมเพื่อให้ได้กินแล้วทดลองทั้งต้มปิ้งยา่างเพื่อเราจะได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วมาสร้างเป็นเมนูครับอย่างย่างเรารู้ว่าไขมันวากิวเนี่ยมันหอมมากเวลาย,ย่างเนี่ยเราจะได้กลิ่นพิเศษเพราะฉะนั้นเวลาที่เราย่างให้ลูกค้าเราต้องเตรียมเวลาให้ดี เพราะว่าก่อนที่จะเสิร์ฟลูกค้าเราต้องแบบเอาใหม่ๆเลยนะไอถึงหน้าเขาให้เขาตัดคําแรกเข้าปากเนี่ยคุณลองคิดดูว่ากลิ่นของมันอ่ะให้มันพุ่งเข้าจมูกก่อนแล้วเราถึงจะรู้ว่าโอ้หมันอร่อยมันหอมเราค่อยว่ากันเรื่องเรื่องนุ่มเพราะความนุ่มเนี่ยมันแน่อยู่แล้วครับสําหรับวาก,กิวญี่ปุ่นที่จริงมันมีหลายบริษัทมาเสนอแต่สิ่งที่สําคัญอ่ะลูกค้าไม่ใช่ลูกค้า แค่คนเดียวที่มาหาเราลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าที่มีบ้านอยู่แถวนี้ทั้งนั้นลูกค้าสํานักงานเนี่ยน้อยมากเพราะฉะนั้นเขาจะมาหาเราบ่อยเราก็ต้องหาความที่เรียกว่ามาตรฐานที่แน่นอนที่สุดเพื่อเราจะไม่ต้องมาตอบว่าวันนี้ไม่เหมือนเดิมนะเชฟวันนี้ไม่เหมือนเดิมนะวันนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เลยเลือกแต่พอเราเลือกเลือกเลือกเสร็จบริษัทปรเจต์สเียนที่สุดที่ฮากาตะผมไม่ชอบวัชชากะผมไม่ชอบที่ห้องอื่นที่แพง ผมไม่รู้ว่าเขาจะแพงในเวลานี้ถูกในะเวลาไหนแต่ฮากตาตะเนี่ยผมรู้สึกว่าถึงเขาจะแพงในช่วงหนึ่งเราก็ยังพอซื้อได้แล้วที่สำคัญร้านผมอะไม่มีสปิชาร์ตไม่มีแวดเวลาลูกค้าทานเนี่ยผมก็อยากให้เขาได้คุณภาพที่ดีที่สุดเหมาะสมกับราคาแล้วก็ปริมาณที่พอสมควรไม่ใช่ว่าขายออกสวยๆอย่างเดียวแล้วมันแพงเขาไม่อิ่ม เพราะเราอยากขายนานๆอยากอยู่หลายๆปีเราต้องทั้งอิ่มทั้งคุ้มครับที่จริงมันมีสองตัวนะครับวันนี้เนื้อเนื้อมันมีสองอย่างวันนี้มีสากะแล้วก็มีฮากกะตะผมอยากจะถามคุณหน่อยถ้าคุณไม่ใช่เชฟคุณรู้ไหมว่าจานไหนคือสากะและจานไหนคือฮากกะตะในทั้งหมดสามจานที่ผมบอ,อกไม่รู้เลยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วสองบริษัทนี้สองเนื้อตัวนี้นะครับคุณภาพแทบจะแยกกันไม่ออก ตัวแรกที่ผมเอามาทําสไลด์แล้วมาทําสลัดเนี่ยคือสากะนะครับเพราะผมต้องใช้ความบางเขาแล้วอีกอย่างอยากให้เป็นจานแรกเพื่อว่ามันเป็นเนื้อตัวใหม่อยากให้ก็นาเสนอเนื้อตัวที่แตกตา่างไปก่อนแล้วเนื้อตัวที่ดีที่เราชอบเรามั่นใจออกมาทีหลังมันก็เลยแยกออกมาอย่างนั้นส่วนตัวที่สองที่เป็นสเต็กอ่ะมันก็ค,คือหากกะตะส่วนตัวที่สามมันคือสองตัวรวมกันมาเป็นตัวนั้นตัวที่สี่คือเศษของเศษอีกแล้ว เอามามันก็เลยใต้ไขมันของเนื้อทั้งสองอย่างคุณยังแยกไม่ออกผมก็แยกไม่ออกเหมือนกันขอบคุณครับร้านกิจสดาสเตกเฮาส์นะครับอยู่ที่ประชาอุทิศทุ่งคุเปิดเวลา11นาฬิกาถึงสาทุ่มนะครับอยากให้ทุกท่านที่มาติดต่อธุรกิจหรือมาเที่ยวบริเวณแถวนี้มาเยี่ยมญาติซึ่งสถานที่แถวนี้มันมันไม่ใช่ญาติที่ทุกคนพุกพานแต่ถ้าเกิดใครมาแถวนี้ก็อย่าลืมนะครับร้านนี้ เปิดรอรับคุณเสมอครับแล้วเราปิดทุกวันจันทร์นะครับเอตานน้วขอบอบทุกข่าว